Three, two, one, let's go.
หน่วยของเล่นของใช้ อะไรคือของเล่น อะไรคือของใช้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูอ้วนแสนสนุกนะครับ วันนี้ก็อยู่กับครูอ้วนอีกเช่นเคยนะครับ เราอยู่ในหัวข้อหน่วยของเล่นของใช้ใช่ไหมครับ วันนี้ที่เราจะพูดถึงก็คืออะไรคือของเล่น อะไรคือของใช้นะครับอ้าวถ้าพูดถึงของเล่นของใช้เด็กบางคนอาจยังไม่ทราบว่า อันนี้มันคือของเล่นหรือเปล่า อันนี้มันคือของใช้หรือเปล่าหรืออันนี้มันคืออะไรยังไม่ทราบฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ ว่าอันไหนคือของเล่นของใช้นะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงของเล่นของใช้กัน ควรก็มีเพลงเล่นเก็บของมาฝากเด็กนะครับ ถ้าพร้อมเราไปดูกันเลย อ่ะนะครับ เรามาดูเพลงเล่นเก็บของกันเลยนะครับอ้าวเพลงเล่นเก็บของนะครับ รอบแรกเด็กจะต้องพูดตามครูอ้วนนะครับหนึ่งรอบ รอบที่สองเด็กจะต้องร้องเพลงตามครูอ้วนหรือตามเพลงที่ครูอ้วนเปิดให้นะครับ ไม่รอช้านะครับ ไม่เสียเวลา เราไปพูดตามครูอ้วนก่อนเลยรอบแรกนะครับ พร้อมกันนะครับ เล่นกันเล่นกันดีดี ต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกัน เมื่อเลิกเล่นพลันช่วยกันเก็บเอ่ยนะครับนี่คือเพลงเล่นเก็บของนะครับ เมื่อกี้พูดตามไปแล้วต่อไปเราไปร้องเพลงพร้อมกันเลย
เล่นกันเล่นกันดีดีๆต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกันเมื่อเลิกเล่นพลันช่วยกันเก็บเอ่ยเล่นกันเล่นกันดีดีๆต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกันเมื่อเลิกเล่นพลันช่วยกันเก็บเอ่ย
นะครับ หลังจากเราร้องเพลงเล่นเก็บของไปแล้วนะครับ เราจะมาพูดถึงของเล่นอะไรคือของเล่นนะครับ ถ้าพูดถึงของเล่นเด็กๆก็คงเคยเล่นแล้วว่าที่โรงเรียนมีของเล่นต่างๆ หรือที่บ้านก็มีของเล่นมากมายใช่ไหมครับ อันไหน ที่เราสามารถเล่นได้ฉะนั้นสรุปง่ายๆครับของเล่นก็คือสิ่งของที่เราเอาไว้เล่นสร้างความเพลิดเพลินและสร้างความสุขนั่นเองนะครับเล่นอย่างมีความสุขนั่นคือของเล่นนะครับย้ำว่าคือของเล่นนะอ้าวไปดูภาพแรกครับภาพแรกดูเลยอันดับแรกก็คือไม้บล็อกสีนะครับที่ทำมาจากไม้นี่คือการต่อเป็นรูปทรงต่างๆเป็นบ้านเป็นปราสาทต่างๆนี่ก็คือของเล่นนั่นเองนะครับต่อไปก็คือบล็อกเลโก้ที่ทำมาจากพลาสติกนะครับก็คล้ายๆกับบล็อกไม้แต่ว่าอันนี้จะเป็นทำมาจากพลาสติกใช่ไหมครับต่อเป็นรูปร่างต่างๆได้อันนี้จะต่อง่ายกว่าเนาะเป็นรถหุ่นยนต์ต่างๆที่เด็กชื่นชอบหรือเป็นเครื่องบินใช่ไหมครับ ต่อไปเลยนะอ๋อนั่นก็คือที่ร้อยเชือกนะครับที่ร้อยเชือกมีหลากหลายประเภททั้งรูปทรงเลขาคณิต1ถึง10ตัวเลขหรือ A ถึง Z กอไก่ถึงฮอนกฮูกต่างๆรูปทรงต่างๆที่เด็กสามารถเห็นได้ร้อยเป็นรูปทรงนะครับโดยการใช้เชือกหรือใช้ไม้ในการร้อยใช่ไหมครับนี่คือของเล่นเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปตุ๊กตาหมีหรือตุ๊กตาต่างๆตุ๊กตาเจ้าหญิงเจ้าชายตุ๊กตากบตุ๊กตาสัตว์ต่างๆที่ควรมีในห้องใช่ไหมครับนั่นก็คือของเล่นเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาอะไรเนาะนี่คือของเล่นอีกอย่างหนึ่งนะครับต่อไปเลยนะ มุมบ้าน มุมห้องครัวนะครับในที่ห้องเรียนก็จะมีมุมต่างๆมุมบ้านมุมห้องครัวเอาไว้เล่นบทบาทสมมุติเป็นคุณแม่คุณพ่อเป็นลูกในการทำอาหารต่างๆทำกับข้าวใช่ไหมครับในการเล่นบทสมมุติหรือเล่นอย่างมีความสุขนั่นก็คือของเล่นเช่นกันเห็นไหมครับของเล่นก็คือสิ่งที่เราเอาไว้เล่นเพื่อให้มีความสุขสนุกสนานกับเพื่อนๆนั่นก็คือของเล่นนั่นเองนะครับอันนี้คงไม่ยากรู้จักแน่นอนว่าของเล่นคืออะไรใช่ไหมครับแต่ว่าต่อไปก็คืออะไรเอ่ยอะไรคือของใช้ใช่ไหมครับของใช้หลักๆครับจะมีอยู่2ประเภทก็คือของใช้ส่วนตัวและของใช้ ส่วนรวมนะครับเรามาดูภาพแรกครับของใช้ส่วนตัวก็คือสิ่งของที่เราเอาไว้ใช้กับเราคนเดียวเราจะไม่แบ่งใช้กับคนอื่นนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดการติดโรคหรือติด ไข้หวัดหรือติดหวัดต่างๆกับเพื่อนได้ถ้าเราใช้ร่วมกันใช่ไหมครับฉะนั้นของใช้ส่วนตัวเราต้องเอาไว้ใช้กับเราคนเดียวไม่แบ่งกับเพื่อนใช่ไหมครับอ้าวไปดูภาพแรกแก้วน้ำแปรงสีฟันใช่ไหมครับนี่คือสิ่งของที่เราต้องใช้คนเดียวทุกคนมีประจำตัวใช่ไหมครับควรจะมีที่แขวนมีที่เก็บให้แยกกันไม่ติดกันใช่ไหมครับทั้งแปรงก็ต้องแปรงของตัวเองไม่แปรงของคนอื่นแก้วน้ำก็ต้องใช้ ของตัวเองไม่ใช้ร่วมกันดื่มน้ำก็ต้องหยิบแก้วน้ำตัวเองมาดื่มใช่ไหมครับฉะนั้นของใช้พวกนี้ก็คือของใช้ส่วนตัวเราจะไม่แบ่งกับใครนะครับหรือยาสีฟันอาจจะแบ่งกับเพื่อนๆได้เนาะ ต่อไปผ้าเช็ดหน้าก็ต้องใช้ของตัวเองจะไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่นนะครับเพราะว่าอะไรถ้าเราป่วยหรือไม่สบายเราไปใช้เราแบ่งให้เพื่อนใช้เพื่อนอาจจะติดไข้หรือติดหวัดจากเราได้ฉะนั้นเราจะไม่แบ่งกับเพื่อนใช้นะครับนี่คือผ้าเช็ดหน้าก็เช่นเดียวกันนี่คือของใช้ส่วนตัวต่อไปช้อนกับส้อมนะครับเวลาเราทานข้าวเราจะไม่แบ่งกับเพื่อนใช้อุ๊ยเราทานเสร็จแบ่งให้เราบ้างสิบางคนทุกคนจะมีช้อนกับส้อมเหมือนกันช้อนส้อมก็เป็นของใช้ส่วนตัวจะไม่แบ่งกับใครเช่นกันนะครับ ถ้ามาพูดถึงของใช้ส่วน รวมนะครับ ถ้าพูดถึงของใช้ส่วนรวมก็คือของใช้ที่เราสามารถแบ่งปันร่วมใช้กับเพื่อนๆได้นะครับ เด็กคนไหนทำเสร็จหรือใช้เสร็จสามารถแบ่งกับคนอื่นได้ อันนี้ไม่เป็นอะไรนะครับ มันคือของใช้ส่วนรวม สามารถแบ่งปันกันได้นะ ไม่เหมือนกับเมื่อกี้ห้ามใช้ร่วมกันใช่ไหมครับอ้าวไปดูภาพแรกก็คือกรรไกรนะครับกรรไกรพู่กันจานผสมสีของต่างๆที่อยู่ในห้องเรียนสามารถแบ่งปันกันได้นะครับเพื่อนใช้เสร็จเราใช้ต่อแบบนี้ นี่ก็คือของใช้ส่วนรวมสามารถใช้ร่วมกันได้ใช่ไหมครับ ต่อไปที่ อันนี้กลัวที่ตักผงนะครับเด็กๆจะทุกคนจะมีหน้าที่เด็กดีในห้องเรียนในการทำความสะอาดห้องเรียนใช่ไหมครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์แต่ละวันก็จะมีแต่ละคนทำเวรไม่เหมือนกันใช่ไหมครับฉะนั้นเราก็สามารถแบ่งปันวันจันทร์เวรใครก็ทำเวรให้เสร็จวันอังคารเวรใครนี่คือของใช้ส่วนรวมที่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ อันต่อไป ถังขยะก็สามารถใช้ร่วมกันได้ในห้องจะมี1ถังนะครับในการทิ้งขยะร่วมกันได้ฉะนั้นทุกอย่างที่ควรบอกที่เป็นของใช้ส่วนรวมสามารถแบ่งปันและใช้ร่วมกันได้นะครับ นี่คือของใช้ส่วนรวมเอาไว้ใช้ร่วมกันเนาะ เกมท้ายคลิป นะครับ ต่อไปหลังจากเราได้ความรู้ไปแล้ว เราก็ต้องมีการมาทบทวนความรู้เกี่ยวกับที่เราได้รับไปนะครับ ถ้าพูดถึงเมื่อกี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรเอ่ยคือของเล่นอะไรเอ่ยคือของใช้ นะครับงั้นวันนี้ควรก็มีเกมการจัดหมวดหมู่ให้เด็กนะครับ โดยเด็กดูเลยครับ ถ้าอันไหนเป็นของเล่นย้ำอันไหนเป็นของเล่น เราจะเขียนเครื่องหมายถูกนั่นเอง อะไรอันไหนเป็นของใช้ เราจะใช้เครื่องหมายกากบาทในการทับสิ่งของเหล่านั้น เข้าใจกฎกติกาแล้วเนาะอันไหนคือของเล่น เครื่องหมายถูก อันไหนคือของใช้เครื่องหมายกากบาทนะครับ ตามภาพที่เด็กเห็นเลยนะครับ ข้างบนไปดูภาพแรกเลย ไม่รอช้า ควรจะถาม5วินาทีให้เด็กตอบแล้วควรจะเฉลยนะครับดูภาพแรกตุ๊กตาหมี เป็นของเล่นหรือของใช้ครับ ให้เวลาคิด5วินาที ปิงปองก็คือของเล่นนั่นเองครับตุ๊กตาหมีก็คือของเล่นเด็กๆอันนี้ก็จะทราบแล้ว ต่อไปเลยนะโอ้ผ้าเช็ดหน้า มันคือของเล่นหรือของใช้นะ5วินาที ปิงปองผ้าเช็ดหน้าก็คือของใช้นั่นเองและเป็นของใช้ส่วนตัวด้วยนะครับ ไม่แบ่งกับใคร ต่อไปเลยนะโอ้ ไม้บล็อกสีอันนี้ก็คงน่าจะทราบแล้วก็คือของอะไรครับ5วินาที ปิงปองก็คือของเล่นนั่นเองครับไม่ยากใช่ไหมครับไม่เสียเวลาข้อต่อไป แก้วน้ำยาสีฟันและแก้วหรือแปรงสีฟัน เป็นของเล่นหรือของใช้ครับ ปิงปองก็คือของใช้นั่นเองนะครับนี่คือของใช้ส่วนตัวด้วยนะครับต่อไป ช้อนกับส้อม5 วินาทีครับข้อสุดท้าย ไม่ยากเลยเนาะ ปิงปองก็คือของใช้นั่นเองนะครับเด็กสรุปเลยตุ๊กตาหมีและไม้บล็อกสีเป็นของเล่นส่วนภาชนะแก้วน้ำแปรงสีฟันยาสีฟันและ ช้อนกับส้อมเป็นของใช้ส่วนตัวด้วยใช่ไหมครับ นี่คือการเล่นเกมคนไหนที่ตอบถูกก็ปรบมือนะครับคนไหนผิดไม่เข้าใจกลับไปย้อนคลิปดูต้นคลิปได้ใหม่นะครับ โอเค นะครับอย่าลืมนำความรู้ที่ควรสอนไปนำไปใช้เกิดประโยชน์นะครับและแยกแยะให้ถูกว่าอันไหนคือของเล่นและอันไหนคือของใช้นะครับและวิธีการป้องกันและอันตรายจากของเล่นเดี๋ยวควรจะขอพูดในคลิปถัดไปนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย